สวัสดีครับนักเรียนสำหรับชั่วโมงนี้มารู้เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญหมายถึง กฎหมายสูงสุดที่ใช้ในการปกครองประเทศ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับพ.ศ. 2560 กำหนดไว้ให้ปวงชนชาวไทยมีอยู่หน้าที่อยู่ 10 ประการดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขครับ 2. ป้องกันประเทศ พิทักษ์รักษาเกียรติภูมิ และผลประโยชน์ของประเทศชาติ รวมตลอดทั้งสาธารณสมบัติของแผ่นดิน 3. ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด 4. เข้ารับการศึกษาอบรมในการศึกษาภาคบังคับ 5. รับราชการทหารตามที่กฎหมายบัญญัติ 6. เคารพและไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่น และไม่กระทำการใดๆที่อาจก่อให้เกิดความแตกแยก หรือเกลียดชังในสังคม 7. ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง หรือลงประชามติอย่างอิสระ โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศเป็นสำคัญ 8. ร่วมมือและสนับสนุนการอนุรักษ์ คุ้มครอง สิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติ ความหลากหลายทางชีวภาพ รวมถึงมรดกทางวัฒนธรรม 9. เสียภาษีอากรตามที่บัญญัติของกฎหมาย 10. ไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริตและประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ สำหรับวันนี้ชั่วโมงนี้สวัสดีครับ